ช้าแต่ชัวร์เมย์พิชญ์นาฏยันไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งยังไร้แพลนข่าวดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองเรื่องข่าวดีมากมากว่าใกล้แล้วหรือยังสำหรับนักแสดงสาวสวยเมย์พิชญ์นาฏกับไฮโซบิ๊กหลังคบหาดูใจกันได้นานพอสมควร และสุดทำเอาชาวเน็ตแห่ยินดีหนักมาก เมื่อสาวเมย์ได้ออกมาปล่อยภาพเซตคล้ายพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามายินดี ซึ่งงานนี้สาวเมย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า มันเป็นแฟชั่นเซตวาเลนไทน์เฉยๆ เพื่อนๆก็ทักมาเยอะ ถามตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า มันคือพรีเวดดิ้งหรือเปล่า ส่วนตัวเมย์และแฟนเป็นคนชอบถ่ายรูปเล่นกันอยู่แล้ว และมีเพื่อนเป็นช่างภาพ เขาก็ชวนไปถ่ายรูปเล่นกันที่หัวลำโพง แล้วมันใกล้วาเลนไทน์ก็คิดธีมเป็นวาเลนไทน์เลยออกมาเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าถ้าพรีเวดดิ้งไม่ถ่ายแบบธรรมดาแน่นอน ส่วนข่าวดีไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน รับว่าก็คุยกัน แต่ไม่รีบช้าแต่ชัวร์ดีกว่า